สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งปลาครับผม โอ้ ปลา ปลาแดดเดียวนะครับ มีแต่ตัวสวยๆ มีปลาช่อน เนี่ยปลาช่อน ตัวงามพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ปลาช่อนแดดเดียวครับผม เอาไว้ทอดกินกับข้าวครับผม ทอดกินกับตำบักหุ่ง กินกับแจ่วบองนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งนี่ ปลาดุกนี่เป็นปลาที่ตาหน่อยมักทอดกินกับข้าวจ้าว กินกับปลาร้าบอง แซ่บๆครับผม ส่วนนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม ทอดหอมๆเหลืองๆครับผม ปลาเป็นปลาเสี่ยมครับผม กะหลายไซส์ครับผม ลางเที่ยก็คะไซส์ไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นปลา เอ่อ ปลา ปลาอิหยังล่ะ เอ่อ ปลาเคี่ยน ปลาเคี่ยนลำปาวครับผม นี่ปลาโลดครับ นี่เห็นบ่ปลาเสี่ยมตัวน้อยๆก็มีครับผม แล้วแต่ เอ่อ มื้อใดเพิ่นได้ขนาดใดก็เนาะ คะไซส์พี่น้อง เบิ่งมีแต่ตัวงามๆครับผม เอาไส้เอาขี้ออกเรียบร้อยครับผม ตากแดด ส่งห้องเย็นเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปครับผม สอบถามราคาค่าส่ง สอบถามได้พี่น้อง บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับผม อยากให้พี่น้องเบิ่งปลางามๆเอาไปทอดกินกับข้าวครับผม ปลาดุกปลาข่อ ปลาโหลด เนี่ยปลาโหลดก็ตัวคะไซส์พี่น้อง มีตัวน้อยตัวใหญ่ ลางเที่ยก็มีตัวพอดีนั่นล่ะ ก็บ่ถึงกับใหญ่หลายครับผม อันนี้เป็นปลาเสี่ยมเนาะ ปลาเสี่ยมปลาเนื้ออ่อนทอดเหลืองๆนี่โอเมก้าสาม กินกับตำบักหุ่งกินกับแจ่วบองครับผม เบิ่งเบิ่งขนาดนี่ขาวสะอาดครับผม พี่น้อง ท่านใดสนใจอยากช่วยอุดหนุนก็สามารถสอบถามได้ผม คอมเมนต์แรก คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้ตัวน้อย ตัวน้อยแห้งได้หลาย ทอดเหลืองๆครับผม น้ำมันร้อนๆ ช่าเดียว เหลืองกรอบเลยล่ะครับผม สนใจสั่งได้นะครับ อันนี้เป็นปลาสลิดครับผม ปลาสลิดเนื้อหลายๆกินกับน้ำพริกกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจสอบถามได้ครับ คอมเมนต์แรกใต้คลิปเด้อ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กันครับ สวัสดีครับ